แบบนี้ครับ อันนี้ผมขยายมานั่นนะข้างหัวเหรียญนะครับเป็นหลวงพ่อพายเรือบิณฑบาตแล้วมีนกกาด้วย จริงๆครับ จริงๆครับ ไม่โกหกครับ
คือข้างหูเหรียญ
เนี่ยข้างหัวเหรียญครับนี่ครับ
ข้างหูเหรียญหลวงพ่อกลั่น
ครับ
มี
นี่มีตานี่ครับเนี่ย ผมเคยใช้เลนส์อัน ปลายนิ้วก้อยนะครับส่อง
อ๋อสอง
เนี่ยเป็นเนี่ยได้เนี่ยภาพแบบนี้ครับ มันจะคุณพลลองส่องครับคุณพล ลองส่องข้างดูเลยครับ ต้องส่องเฉียง
มีรูป หลวงพ่อพายเรือ
ครับและมีนกกาครับตามตำนาน
แล้วนกกากี่ตัว
นกกาเกาะ กาบเรือ8 ตัวครับ
8 ตัว
และอยู่บน บินอยู่เหนือ
นี่เหรียญหลวงพ่อกลั่นหรือว่า
นี่ครับในนี้ครับ
สมเด็จเจ้าเรือจ้างครับเนี่ย
อันนี้จริงครับ
เหรอครับ
ในนี้จริงครับ
ตรงขอบเหรียญเนี่ยเหรอมีรูป
นี่ครับนี่ครับสี่เหรียญนี่ครับคุณพจน์
อ๋อ
จริงๆครับ
ครับ ตอนนี้ก็ โอ้แล้วนี่วาดมาให้ดีอย่างดีเลยนะ
ผมอยาก บอกสิ่งที่เห็นที่ส่องมาครับ
โอ้ครับ ครับแต่ว่า มันจะเป็นคนละตำหนิกับที่ผมแบบ ดูอยู่สิ
ผมก็
ของผมดูมันไม่ต้องมีเรือจ้างอะสิ
คุณพจน์ ของคุณพจน์ บางราย ผมหยุดดูครับก็มีมองเห็นหลวงพ่อ กระพายอะครับ
อ๋อเข้าใจแล้วนะอย่างนั้นเดี๋ยวผมลองไปดูเหรียญที่บ้านก่อนว่ามันมีแจวเรือจ้างไหม เนาะดีไหมเนาะแล้วเดี๋ยวผมพี่คิวที่เท่าไหร่เนี่ย
ครับ ผม
คิวที่เท่าไหร่
159ครับ
อ๋อ159แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดมันมีเดี๋ยวผมจะโทรหาพี่เนาะดีไหม
แต่เบอร์โทรผม
นะ ไม่มีใช่ไหมไม่ได้ลงไว้ใช่ไหม
จำไม่ได้ครับ
ได้เดี๋ยวพี่มาบ่อยนะ มาเรื่อยๆไหม
062
เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่จดไว้ให้กับ ให้นะเดี๋ยวมีสมเด็จเจ้าเรือเอ้ยมีหลวงพ่อกันเจ้าเรือจ้างนี่ใช่ไหม
ก็ เหมือนกับว่าไทยเรือบิณฑบาตไม่ใช่เนี่ย
โอเคเข้าใจละโอเคได้เลยพายเรือบิณฑบาตมีนกกา8 ตัว
ครับ
โอเคได้ครับได้ครับนะ เยี่ยมเลยนะได้ความรู้ใหม่
จริงครับคุณพจน์
เข้าใจผมเข้าใจนี่ความรู้ใหม่ไงผมเพิ่งเคยได้ยินครั้งแรกในชีวิตเลย
ครับ
หลวงพ่อกันพายเรือบิณฑบาตมีนกกา8 ตัว ครับผมได้อยู่ตรงขอบมุมขวาด้านข้างๆของขอบเหรียญ
ครับ
นะโอเคได้เลยนะครับโอเคพี่ชายกราบขอบพระคุณมากเลยนะครับนะได้ความรู้ใหม่เยอะเลยนะครับ
ครับคุณพจน์
ได้เข้าใจดีใจ นะครับ มีนกกา8 ตัว